สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ บ่าวมืดก็มานี่นะคะ ทำเกตพื้นที่บ้านให้ลุงเต๋านะคะ ไป น่าทึ่งมากเลยเนาะ มีสระว่ายน้ำ มีตะแคร่นั่งเล่นนะคะ มีตะแคร่นั่งเล่น มีน้องหมูนะคะ มีน้องหมูแล้วก็มีเป็ดนะคะ โน่นค่ะ มีเป็ดนะคะ มีแต่แบบ
โจ๊ก
โห นั่นไง ลงเล่นน้ำแล้ว บ่าวมืดก็กรีดนะคะ บ้านน่าอยู่มากนะคะ บ้านป้ายุพินเนาะ บ้านลุงเต๋า ป้ายุพิน มะม่วงนะคะ ดกมากเลย น้ำนะคะนี่ คือน้ำจะหมุนเนาะ น้ำจะหมุน ใช้พลังแสงอาทิตย์นะคะ นี่ ใช้แผงโซลาร์เซลล์เนาะ แผงโซลาร์เซลล์พลังแสงอาทิตย์ แล้วข้างล่างก็จะมีน้องหมูนะคะ โอ้
ฮะ อ่อนมะม่วงกัน
เออ เราทำยังไงถึงจะปลูกได้ที่นาเราเนาะ
ดินมันไม่เหมือน
อุ้ย มะม่วงอะไรนี่ ฮะ มะม่วงไข่คำ
ใช่ไหม
เออ
หายาก
โอ้ นี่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  พวงนี้นะ ป๊า
หายากเนอะ
เออ มะม่วงเบาบ่ โอ้ย สะออนแต่มะม่วงนี่ละ สะออนสุอันสุอยาง เนาะ เอากล้วย
กล้วยมาปลูก
อ๋อ กล้วยหยัง
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า ปะ เรามากับบ่าวมืดนะคะ แต่เราจะกลับกับเสี่ยบอยนะคะ โอ้ย เห็นแล้ว หมากละมุดกับพ่อหมากละมุด หมากม่วงกับพ่อหมากม่วง งามยาง บ้านสุข
เอามาให้
ปิดประตูแล้ว ไปกับมืดมากับเสี่ยบอยนะคะ เพราะว่าบ่าวมืดยังขับรถไถอยู่นะคะ ลุงกลับมาตั้งแต่ตอนไหน กะขุดดินอยู่หั่นละ กะขุดดินอยู่หม่องห้องน้ำหั่นละ เออ กะขุดดิน โอ้ย ไปเห็นปุ๋ยแล้ว ตักออกมาตากแดดแล้วเอามาใส่ต้นไม้ที่สิงามคัก
ปุ๋ยหยัง ขี้หมูบ่
เออ
โอ้ย ก็บ่ว่าแหล้วเนาะ
เออ ก็งาม พอกะสะดินถมอยู่หั่นละ สะดินถมปุ๋ยนั่นละ
แค่กายบ่
บ่ของเมื่อลุงมา ไปตักปูนก่อนนะ
เอาพอแล้วเนาะ
ล้มแล้วเลย ใส่ถาดป่ะ ครับเอามาจุ่มน้ำก่อนครับ มันต้องแตกแม่นบ่ หน่วยนี้เนาะแตกเนาะเทหินขึ้นเลย
ไม่มีแต่
เอาเรื่องข้าวตักเลยนะ
นี่กันเลย นี่อะไรแบบ นี่ไปเทป่ะ
นี่
คนก่อนก็ได้
ตักได้แต่น้ำ
เออตักอันนี้เป็นไส้
ตักได้แต่น้ำ
หลาย
ลุงเมื่อคืนลุงเปิดแอร์แล้วก็เปิดก็ต้องกินที่
ลุย
เมื่อคืนก็โทรไปบอกย่าที่นะ
นี่
โทรไปบอกย่าที่แล้วว่าให้จองห้องให้ทนายอยู่ที่สกล
เอาลุงนี่เลย
ย่าที่ก็รู้ทนายไม่มาแต่ก็ลงมาปิด
พอกันเลยพอกันเลย
เขาก็โทรบอกป้าที่บ้านป้าที่บ้านมาแล้วลุงไปปิดเอง
เอาลงไหน ลูกเสือลงนี้ลูกเอาลูกเสือไปเที่ยว
เอาเลย
ไม่กลัวไม่ล็อก
เอาเลย
นอนแล้ว เราจะบอกว่าค่อยมานอน
คุณลุงทำงานเองเนาะคุณกินน้ำอยู่
โอ้ไปปลาไหล ปลาไหลตัวใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
อ้าวนี่มัน โอ้ แอนหิน มาเอาหินก่อน กินบ่พอ
น้อย
เอาอย่าบอก เอ้ยกระสอบบอก
ฮะ
กระสอบนึงกันป่ะ
บ่หอสอบเยอะ บ่พอครึ่ง
หาลุงเลยอ่ะเลยจะได้กี่ลุงเลยเนี่ย
เก็บมาถึงในเมือง เจ้าไปเอากระบะนะ
ไปพูดแล้วก็มาไม่แท้
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ ฮะเธอเลยเทใส่ ได้กินตักหมู
เอาภาษาหนู เขาจะมาอากาศแล้วนะเขาเอิ้นมาอ้าอ้าอ้ามันบอกข่าวดี
เอา
เออ มันบอกข่าวดี
จำบอกเขาดีหน่อย
บางเธอ เออบางเธอมันได้ข่าวดีมันก็ฮ้องบอกอยู่นะ
บอก
บางเธอก็เฮาอยู่ที่มันก็แล่นมาบอกอยู่แล้ว
ทำได้ ทำได้ข่าวไล่ด้วยกัน
มันได้ข่าวร้าย
อ้ากอ้าก
มันก็อ้าอ้า
เกิดมันได้ข่าวดีมัน
เออมันได้ข่าวดีมันบอกว่าข่าวดีข่าวดีข่าวดี
ได้ข่าวไล่
เฮ้ยเจ้า
บ้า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 
เขาเห็นมันยอกอันมันยอกอันมีบุญนะตอนที่มีบุญแล้วตามหลังตอนนี้มันก็ยอกมันทำท้าจะแลนไปจิกมีบุญก็ทำท้าตบ
ขี่รถลงดีด้วย
จ้า
โดนเลย เจ้าผู้แนวนำสั่งห่างเงาสนุกแก่ง
ใช่
ฮะตักไข่ตักมันเลยตัวบัดนี้
ตักเอาไปมันต้นไก่
เออ
เอาบ่มีที่เข้าไป
ไม่ได้ซื้อวะ
แต่ละสั้นละบาท
เออ
สร้างมาเขียนให้เขารับฟ้า
แล้วก็ถาม แล้วยังเรามาหาเรื่อง เรามากันทำคนดีใจ บ่ยังเสือ
เอ็ดมันเลอะแน่มือนั่นเออ เกี่ยว
โอ้ยเจ้านี่กันเนาะ
ย่านแต่มันเลอะเนาะ
ป้าผู้เฒ่าล่ะ
โอ้ยเฒ่าแล้วได้เงินผู้เฒ่าแล้วบ่ดิ
ผู้เฒ่าน่ะเนาะ
เพราะว่าเงินผู้เฒ่ามันต้องได้จะพ้นอยู่
ยังไม่ได้กันผู้เฒ่ากระเฒ่าแล้วเนาะ
ไม่มันรับครับ น้ำที่ใส่ผู้เฒ่า
น้ำที่ใส่อีกนั่นดินั่นเสื้อบุญเลยเฮ้ยเสื้อ
โอ้ยเสือเอาบุญมาสั่นก็พอละ
เสือเอาบุญแล้วเนาะเสืองามเนาะ
เออเครื่องงานเสื้อบุญ
ไว้แบบ งักงักไปเงินงักงัก
มันยังไม่กล้าใส่เลยเจ้าก็ยังไม่ใส่เลยเสื้อบุญเจ้า
เออ
เจ้าก็ใส่มาให้เผลอกันก็ใส่สูทเฮ็ดงานมาคือเขานี่
เอาไปใส่ประจำบ้าน ก็ใส่ประจำบ้านเนาะ
ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยเนาะย่าเนาะ
ใส่เสื้อประจำวัน
เว้ยเวลามันเล่นปูนป้าดมันซักนี่อ้อนะ มันซักนี่อ้อย่าเอ็ด
ป้ายกูจะเบิดผู้ใดก็ได้
โอ้แล้ว
น้ำเลอะแท้มันคนเฮานี่
เบิ้งนี่ เลยซักอ้อถูก เดี๋ยวนะยังไงได้ไหม
FC เอ้ยเบิร์นมาแล้วลุงเอสเซอร์เชื่อบุญทุกคน
ไป
เชื่อบุญเป็นระเบิร์นมาแล้ว อ้าแล้วไอ้คนละมันมีแม่สงกรานต์เลยเฮ้ย เฮ้ยยาเอสเบิร์ด
เออแม่แล้วมันตั้งยอดเลย
เชื่อบุญมันจะมีอะไร แมน
โดนแกล้ง
เชื่อบุญทุกคน พอโดนแกล้งแล้วทีนี้ ไปที่เลิก
หอยมันตักมาได้เนาะ ขวดไหมเอาน้ำมันขวดก่อน
ลุมไม่มันลุมเก้าลุม
เอาก้มมาถือเองได้ เอ้ยเนาะ
พ่อบอกลุง
อ๋อลุง จะได้ว่าเราทำงานเยอะ
เออเพราะว่าคนขยัน
เอออันนี้ไม่เอาเด้อ
กางเกงกับเปิ้ลไม่ยากหรอกคะแนนเสื้ออย่าเปิ้ล
โอ้ย
เสือเอาบุญแล้ว เอาเสื้อเอาบุญ
เดี๋ยวเราก็ใส่ไปแบบนี้แหละ
ไปเอาบุญก็เสื้อตัวนี้นะ
ใส่แบบนี้นะ นี่บันไดแห่งความเจริญรุ่งเรือง โอ้ยบันไดแห่งความเจริญรุ่งเรือง
โอ้ยแอนเสื้อเอาบุญ ไปที่เสื้อตัวเดียวนี่มัน
โอ้บันไดอยู่แล้วลูกบันไดนี่สวยนะ
สวยดูเฉยๆไม่ต้องจับ
เอา
อยากเอา
มันเลยจะลุงนะลุงพร้อมป่ะ เดี๋ยวเจอปั๊บกันนึง เอาเครื่องสอบป่ะที่ว่าเอา อะไรขนาด
ใช่ในรถเขาของนี้
ฮะ
ในรถ
เดี๋ยวคนฟังถ้าคนหน้า
เออทรายหลายอยู่ทรายแต่ว่าจะ
ของถูกแล้วมันจะรวมสองว่ะ
เดี๋ยวจะรวม
รวมเรือกัน
ลุงที่สั่งก็ได้ครึ่งนึง
ครึ่งบนครึ่งเอาอันนั้นแหละเอายิ่งสุ่มแพ้ชนะ
มันบอกเกินอะไรกันก็โดน
หรือหายัง ฮะ
เล็ก
อ่า ที่หลายเนาะที่จอกจอกจอกอะไรกันเลย ปวดทำท่าโอ้ไปอาบน้ำซะไป ปวดปวดโอ้ยเนาะเสื้อผ้าคือที่บ่ถือน้ำเนาะที่บริษัทจะเที่ยวเนาะ
เอาคู่ตัดออกจะเป็น
ถอดไปซักเลย
จะไปยังไม่ลง
อ๋อกระซื้อใหม่แล้วนะ
อ๋อเขามีแผน
อยากให้ซื้อเสื้อ
สองตัว500เห็นบ่
โปรโมชั่นได้เมื่อคืนน่ะ เออคอยนอนฟังรับยามใดบุ่นล่ะ
แขนสั้นหรือแขนยาว
ไปที่หลายบาทเอาไปที่
แขนยาว แขนสั้น2 ตัว 300
โจผู้แนวนำสั่งหางเงาสนุกแก่ง โอ้ยซื้อเอาเองนะอย่าให้ซื้อให้ตลอดเลย
เอาวันนั้นป้าที่บ้านก็อยาก
มื้อนี้ก็ล้ำมื้อเช้านี่ก็ล้ำสามงานพุ้นน่ะ
ซื้อเอง
เออ เฮ็ดงานพอเบมๆ นี่ อันนี้อีกแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอาอีกแล้ว ขายปล่อยอีกแล้ว